สิธรรมดาติสู สองเดือนหนึ่งกินยาเป็นละดิ
มันธรรมดา
กินยาเก่งขนาดเลยพูดอ่ะพูดอ่ะต้นบุญน่ะ เอ้ยบักหลาหน่อย โตวันโตคืน
<coughs> ยาก็ได้กินยาอ่อนเนาะ
ผู้ใดมาเมืองกับท่วงว่างามหลายลักษณะพญาควายเพิ่นโอ้เพิ่นแหงละดีดด้องด้องมันได้ใจเพิ่น เออขาก็งามหน้าก็งาม มีสีขวัญล้วนพี่ขึ้นพุ่นน่ะหน่วยการเพิ่น
ผมก็แปลกอยู่เด้
ฮะ
ตั้งแต่มันออกทีแรกว่าว่ามีสี่ขวัญน่ะ
เออ
จังว่า
เอาบ่เคยเห็นเห็นแต่สองขวัญ
อ๋อยังว่าแล้วเคยเห็นแต่สองขวัญน่ะ
เคยเห็นแต่ควายสองขวัญควายตัวนี้มีสี่ขวัญหากับอยู่ทั้งท้องอีกความพุ่นน่ะ มีมีขวัญอยู่ท้องอีกความหาขวัญพุ่น เขาก็ยังว่าเป็นพญาควายพญาควายยังว่าควายตัวนี้ มันมาคำมาคุ้นมาเกิดในวัดเด้ต้นบุญ ใหญ่ขึ้นข้าวเดียวแม่สองเดือนฮอดเครื่องแม่หรอ
อาจารย์
เชื่อว่าสิฮอดปีที่บ่สูงทำแม่ลิดทุนตินี่
บารมีอาจารย์นี่เด้อ
อืม
อันนี้คำสู้ครับ
พวกน่ะมึงดูกินยาไหมสู มึงมันกินยาดูมันสิบ่ใหญ่เร็วจังไหนพวกน่ะมันกินยามันเก่งอ่ะ ปกติควายซ้ำนี่กินยาบ่คันนี่เป็นแบบนี้ดิ
หัวกับบ่แล้วเนาะ
ควายเดือนกว่าสองเดือนนี่มีแต่กินนมแม่นี่มึงดูกินยาพวกน่ะพญาควายตัวนั้น พวกน่ะเพิ่นกินยา
จับกินยามา
พวกน่ะ พวกน่ะเล่าใส่เล่าใส่แขวเพิ่นก็คมๆตัวน้อยๆนั่นน่ะ
ไว้ขาดขาด
เขาออกตัวปูกับแขวเพิ่นคมกัดหญ้าขาดปัดๆพู้นแล้ว โอ้ย เกิดวันที่ยี่สิบห้าสิงหา อายุต้นบุญนี่ครบสองเดือนเต็มบ้างวันที่ยี่สิบห้าตุลาที่ผ่านมาหั่นละ
ว่างหนึ่ง
ครบสองเดือนเต็มยี่สิบห้าตุลา
ที่ไหนสุเทพ
เอ้ยบักหลาหน่อยงามหลาย
เทพค่อยงาม
ใหญ่เร็วควายควายสองเดือนยังไงไม่ใหญ่ครับกว่านี้ยังว่าแปลกใจอยู่
ค่อยงามกว่านี้ครับ
แม่เพิ่นก็คือยังบ่ขาสูงขายาวออกมากในสูงอาดลาดปานลูกครึ่งฝรั่งไทยเลยวะ <laughs>
นี่ว่า
นี่แหละก็ว่าลูกครึ่ง <laughs> เพิ่งมันเฮ็ดไปเด้อบาทมันสิสำบายสำใด บางลาน้อยบางหันบางหันบางหันถ่ายวิดีโอให้เพื่อนบาทนี่เพิ่นยืนกินยาโชว์ถ่ายวิดีโอเพิ่นยืนกินยาโชว์ทางโดนบาทนี่เพิ่นสำบายคักบ่บาทนอนกินเลยบาทนี่ <laughs> เอ้ยบักหลาเอ้ย เอ้ยจะเป็นเพิ่นคักนะนอนกินเลยบาทหัวทางนอนพึ่งพัดลมกินยาคักบ่บักลากู <laughs> เอ้ยลูกต้นบุญเลย เอากินให้มันใหญ่เร็วลูกหลาเอ้ยให้มันอ้วนมันพี่